เดินดินดูดาวรีสอร์ท สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศ เดินดินดูดาวรีสอร์ทที่พวกเราไปพักที่วังน้ำเขียวมา โดยบรรยากาศทั่วไป ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ การจัดสวนและการจัดของตกแต่งก็ดูน่ารักหลายๆมุมเลยทีเดียว และนี่คือวิวจากห้องนอนที่มองไปข้างนอก วิวสวยพอๆกับนางแบบของเราคนนี้เลยนะครับ จากห้องที่เราพักจะมีสะพานที่จะเชื่อมต่อไปยังล็อบบี้ของรีสอร์ท ซึ่งล็อบบี้ของรีสอร์ทนี้ เราก็จะมาทานอาหารเช้า อาหารเช้านี้ก็จะรวมอยู่ในแพ็กเกจที่เราจองผ่าน Agoda มาแล้วนะครับ หน้าตาอาหารเช้าก็ตามมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ บรรยากาศตอนกลางวันของล็อบบี้เดินดินดูดาวรีสอร์ท เดินดินดูดาวรีสอร์ทมีที่พักหลากหลายรูปแบบ คุณสามารถจองผ่าน Facebook ของทางรีสอร์ท หรือจะจองผ่าน Agoda แบบผมก็ได้ ส่วนนี้คือบรรยากาศตอนกลางคืนของรีสอร์ทนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เดินดินดูดาวรีสอร์ท สวยงามใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆมาวังน้ำเขียว แล้วจะหาที่พักสวยๆ เรียนเชิญได้ที่ เดินดินดูดาวรีสอร์ท สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ